สวยเก่งครบสูตรเปิดแปดครอบครัวคนดังมีลูกสาวสามใบเถาแม้ว่าจะขึ้นชื่อเป็นลูกสาวสามแต่ดีกรีของแต่ละคนนั้นไม่ธรรมดาสวยเก่งครบทุกอย่างจะมีครอบครัวไหนกันบ้างนั้นเราไปรับชมกันได้เลยจ้า อันดับที่แปดครอบครัวชิลเลอร์เปิดกันที่ลูกสาวของนักแสดงชื่อดังเกิร์กชิลเลอร์มีลูกสาวเป็นลูกเสี้ยวเชื้อสายอเมริกันเป็นสามใบเถาที่สวยมากทั้งพี่แซมมี่พี่วินนี่และน้องบิวตี้ชายแววออร่าสวยกันทั้งบ้านแถมพี่คนโตนั้นก็เดินรอยตามเท้าคุณพ่อเข้าสู่วงการบันเทิงมีลูกสาวสวยขนาดนี้เห็นทีคุณพ่อต้องไว้หนวดซะแล้ว อันดับที่เจ็ดครอบครัวพินทปะกังต่อกันที่สามใบเถาของคุณพ่อนักร้องชื่อดังไม้พิรมพรภูมิใจมากที่ลูกสาวแต่ละคนนั้นเป็นคนเก่งและสวยมากเผยว่ารู้สึกเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งแม้ว่าคุณพ่อนั้นจะเรียนจบแค่มัธยมเท่านั้นทั้งพี่เมย์เมวดีพี่แกรมมี่กาญจนาและน้องมิ้วพรพิมลมีดีกรีเป็นถึงนักเรียนนอกช่วยทำงานแบ่งเบาภาระให้กับคุณพ่อแถมแต่ละคนนั้นสวยและมีเสน่ห์ในแบบของตัวเองจ้า อันดับที่หกครอบครัวด้วยเสียงกล้าวครอบครัวสามใบเถาแน่นอนว่าไม่มีใครไม่รู้จักครอบครัวนี้บอกเลยว่าสวยเก่งหน้าตาดีกันยกบ้านทั้งพี่คนโตเกรซการเก้าพี่คนรองแกนพัฒสอนและคนสุดท้องแกนด้วยเกล้าแต่ละคนนั้นก็มีเอกลักษณ์ต่างแบบต่างสไตล์มีคุณสมบัติครบถ้วนเพราะไม่เพียงแต่หน้าตาดีแต่ยังมีความสามารถในวงการบันเทิงที่สำคัญยังเรียนดีกันอีกด้วยสมแล้วกับเป็นครอบครัวด้วยเสียงเกล้าเลยจริงๆ อันดับที่ห้าครอบครัวตั้งประภาพรครอบครัวทายาทเศรษฐีพันล้านโดยมีพี่สาวคนโตเป็นถึงนักแสดงชื่อดังอย่างพิมพิมประภาและตามมาด้วยน้องสาวพลอยพลอยไพลินและน้องแพรภัทรพรเป็นสามใบเถาของครอบครัวเลยก็ว่าได้อยู่ด้วยกันตั้งแต่เด็กจนโตเป็นพี่น้องที่รักกันดีมากคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันแถมดีกรีความน่ารักแบบอมวยสวยเก่งครบเครื่องกันสุดๆอันดับที่สี่ครอบครัวปัทมสิงห์ณอยุธยาตระกูลเชื้อสายเจ้าและเป็นสามพี่น้องเซเลบคนดังทั้งแพรวธานิกาพลอยพิชยาและเพชรในชนกแม้ว่า character สามพี่น้องจะแตกต่างและมีไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตที่ไม่เหมือนกันแต่ดีกรีความเก่งและความแซ่บนั้นก็ไม่แพ้กันเลยล่ะจ้า อันดับที่สามครอบครัววงขจรไกลสวยกันยกแก๊งกับครอบครัวของนางเอกสาวปรางกัญญ์ณรัณเป็นน้องคนกลางและหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าสาวปรางนั้นมีพี่สาวและน้องสาวกลายมาเป็นสามใบเถาแม้ว่าพี่และน้องนั้นจะไม่ค่อยเปิดตัวออกสื่อแต่ความน่ารักและความสวยนั้นสูสีกันมากไม่แปลกที่ลูกสาวสวยและคุณแม่จะห่วงขนาดนี้ อันดับที่สองครอบครัวอิมมาราพรขึ้นชื่อเรื่องความสวยต้องยกให้กับครอบครัวสายนักร้องพี่เนยและพี่แจมเนโกจัมและพี่เกล็ดชูกะอายแน่นอนว่าการเวลาเปลี่ยนคนก็ต้องเปลี่ยนตั้งแต่เป็นนักร้องขวัญใจวัยรุ่นยุค สองพัน ปัจจุบันพัฒนาความสวยมาไกลมากนอกจาก ดี เอ็น เอ ออร่าความสวยที่หน้าตาดีสูสีเรื่องการเรียนและหน้าที่การงานก็ดีไม่แพ้กันสวยและเก่งครบสูตรขนาดนี้ไม่แปลกที่หนุ่มๆจะเทหัวใจให้กับความหน้าตาดีของพี่น้องบ้านนี้กันเลยล่ะจ้า อันดับที่หนึ่งครอบครัวนีรสิงห์แน่นอนว่าไม่มีใครไม่รู้จักกับนักร้องขวัญใจวัยรุ่นยุค สองพัน กับเฟย์พรปวีและฟางธนันทรแต่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่านอกจากสองสาวแล้วทั้งคู่นั้นยังมีน้องสาวอีกหนึ่งคนที่งานดีไม่แพ้กันนั่นก็คือน้องฟินพีพิชชาบอกเลยว่าบ้านนี้น่ารักชายแววสวยสูสีไม่แพ้กันลงรูปด้วยกันทีไรแฟนๆแห่กดไลค์กันรัวๆเพราะความน่ารักสดใสใครเห็นจะอดใจได้ละจ้า